สวัสดีครับ พบกับ TeacherFirst FC ลี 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 ลีว้าว เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ครับนะ วันนี้มีคนส่งของมาให้รีวิวรีวิวกันอีกแล้วนะครับ จากร้านเบเกอวิชก็ขอบคุณมากนะครับนะวันนี้เราจะรีวิวแบบผู้ดี โอเค กับสอง flavor ใหม่ของร้านอันนี้คือ เห็นหนูไหมเห็นสีไหม นะครับ ไม่ดราม่าเนาะเพราะมันคือ <gasps> ช็อกครับ mint choc หรือเปล่า นะเขาบอก <gasps> mint choc หรือเปล่า ไม่รู้แต่มาในรูปแบบของเค้ก เค้กนะอีกอันหนึ่งคืออะไรเห็นสีอย่างนี้บอกเลย ชาไหม ชาไหม ดูดูชาไหม ชาไทยใช่ชา นะครับ นะโอ้โห มา creamy creamy เห็นไหม เจ็บอ่ะนะอ่ะมาดูอุปกรณ์การกินนะครับ เข้ามาเข้ามาใกล้ๆ เข้ามาใกล้ๆนะเราจะกินแบบผู้ดีนะครับ ดูอุปกรณ์นะจะใช้กินกี่อันไม่รู้ เริ่มเลยจาก mint <gasps> choc นะครับ จะมีความกลิ่น mint choc ไหมนะครับ อืม นะเราจะกินแบบผู้ดีนะครับ อืม เดี๋ยวก่อนนะ นั่นสิ ได้แล้วแหม อ่า เออ แบบใส่รหัสอีกแล้ว แบบใส่รหัสอีกแล้วก็คือ ดู อืมนิ่มมาก อืม พอตัดปุ๊บกลิ่นมาก่อนเลย เพราะมันกลิ่น <gasps> ช็อกครับ mint chocolate mint chocolate นะ ขัดใจมากเวลาคนอ่านว่าช็อกโกแลตป๊อกโกแลต แต่จริงแล้วมันคือ mint chocolate อือหือ กลิ่นมิ้นท์ นะ ตอนแรกข้างในนึกว่าเป็นช็อกโกแลต อ่ะพูดเองอีกเฉยเป็นช็อกโกแลตนะครับแต่มันเป็นกลิ่นอะไรครับกลิ่นมิ้นท์และเนื้อครีมแบบ creamy creamy เนาะนะคนชอบมิ้นท์คนชอบมิ้นท์คนชอบมิ้นท์แนะนำนะครับนะแล้วไม่ต้องแปรงฟันตอนเช้าอันนี้ได้เลยคือแบบนะสดชื่นหอมมาดามหอมชื่นใจ ต่อไปอันนี้ ชา หรือซาดิส มาจุกๆมาเต็มๆมาแบบเต็ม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  อืม นี่ ดูสิเอาจริงนะคือมันเป็นแบบ เนื้อเค้กแล้วก็เป็นชั้นก็เป็นชั้น แต่ถ้าครบสามชั้นก็คือหมูสามชั้นนะครับ นะนี่ จริงๆอยากจะควักเลยแต่แบบว่าต้องแบบสุภาพพูดดีนิดนึง อืม ชาไทยหอมมาก ชาไทยหอมมาก เนื้อครับนิ่ม อืม บอกเลยว่าดีดูมากนะ กับสอง flavor ใหม่ มิ้นท์แล้วก็ ชาไทย พอดีคำไปหาตำเบคอวิช เสีย